อู้ อันนี้ถอยมาดีๆท่านผู้ชม ตะแคงเลย ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินทบัณฑิตฮึบ อู้ พี่แกดิ้นเฉยเลยอ่ะ เอา ลองดู โอ้ ถอยขึ้นกองฮะ ขึ้นไปช่วยกันแท้ๆครับ มาติดอีกแล้ว ตะแคงเลยคราวนี้ มา รถไถครับต้องออกแรงอีกรอบนึง ยังไม่ทันได้หายเหนื่อยเลยครับ อืมกลิ่นคลัตช โอ้โอ้โอ้ มาสิบล้อหนักกับหนักครับ ดึงกันแล้ว ที่ร็อก on the rock ครับ จะรอดไหม จับตาดูด้วยกันครับ แม่พื้นที่ตรงนี้ ฝนตกครับวันก่อน ขึ้นชั้นสองแล้ว มีการยกดำเทดำเนี่ย อ่ะยกดำเลย ยกเลยยกเลยได้อยู่ มีแบ็คโฮนะครับอยู่หน้างานเป็นฮุนได สองหนึ่งศูนย์ ฝั่งนู้นร็อกก็ยังจมอยู่นะครับ มีแมคโครมาช่วยแล้วล่ะ แปดแปด ศูนย์แปดใหม่ล่าสุด จากค่ายโคโบ มา มาแล้วผู้ชมจับตาดู ไหวไหม โอ้หลุดแล้วครับ แม่ แรงดีแรงดี อ่ะ โอ้ หลายจุดครับผู้ชม มา ดันแล้วสองหนึ่งศูนย์ ดันร็อก ฮึบแม่มีแมคโครอยู่ใกล้ๆก็ปลอดภัยฮะ เอา ร็อกเราเรียบร้อยครับในคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย